ครับ
อืม
นั่นนั่นคือบรรยากาศในช่วงไตรมาสแรกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มาถึงเมษานี่แล้วก็พฤษภาที่ว่าที่บอกว่าเมษามันอาจจะชะลอตัวลงไปบ้าง
ครับ ครับ
แต่ว่าพฤษภาคุณสมาเชื่อว่ามันจะดีขึ้น
อืม
ครับ ในส่วนของการซื้อขายจริง
ทำ หา
ค่ะ
อ่า
แล้วหลังจากนั้น
ขอขอเหตุผลสนับสนุนหน่อยฮะ
เอ่อเพราะว่ามันเป็นเดือนสุดท้ายคือทุกครั้งที่มีมาตรการอย่างนี้นะ และรอบนี้มันจะยิ่งชัดเจน
อืม
เพราะว่ารัฐบาลบอกเลยบอกไม่ต่อแล้ว
ครับ
อย่าลืมว่าเมื่อมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยก่อนจะหมดคนก็ยังสงสัยยังห้าสิบห้าสิบนะจะต่อไม่ต่อต่อไม่ต่องั้นคนที่คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะคิดว่าจะต่อเนี่ยก็บอกยังไม่ซื้อ
อืม
อืม
แต่รอบนี้เนี่ย บอกไม่ต่อแล้ว ไม่ต่อแล้วเนี่ย คนที่คิดว่าจะซื้อก็ต้องซื้อเลย ไม่มีไม่มีการต่อรอบ คือ
รอบไม่มีรอบถัดไปอีกแล้ว
ปีหนึ่งต่อมาอีกปีหนึ่งต่อมาอีกสองเดือนไม่มีการต่ออีกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนต้องตัดสินใจแล้วว่า ถ้าจะเอาประโยชน์จากมาตรการประโยชน์ที่ได้ก็คืออะไรครับลดหย่อนจากค่าโอน สองเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดศูนย์ ถึงแทบจะไม่เก็บเลย
ครับอ่า
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งอืม
นะค่าจดจำนองถ้ากู้แบงก์เนี่ยจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์
ไม่
อืม
หนึ่ง
ต่อเลย ก็คือล้านละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเหลือล้านละเหลือล้านละร้อยบาท
ร้อยอ่า
ค่ะ
ประหยัดไป เก้าพันเก้าร้อยบาทใน
อืม
อืม
สาขาในในแง่ของการจดจำนอง
ค่ะ
ถ้าไอ้ขาการโอนเนี่ยก็คือคนซื้อคนขายคนละครึ่ง
ประหยัดไปเยอะมากเลยค่าโอนค่ะ
ก็ประหยัดประมาณสามหมื่น นะว่างั้นนะเกือบกับ สามหมื่น
อืม
อืม
นะครับก็ได้คนขายเนี่ยเขาจะไม่ได้ประโยชน์แล้วเพราะว่าไอ้ช่วงที่ต่อมาสองเดือนเนี่ยไม่ได้ต่อในส่วนของเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะ
ค่ะ สามจุดสาม
อ่า
ซึ่งเขาเสียไปแล้วตอนนั้นนะตัดตอนไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเออก็คนที่จะอยู่จริงๆก็ซื้อแต่คนที่จะซื้อเพื่อการเก็งกำไรหรือซื้อเพื่อการลงทุนให้ปล่อยเช่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อาจจะต้องคิดหนักหน่อยว่าเอ๊ะ ตลาดคือการเก็งกำไรหรือปล่อยเช่าก็ต้องบอกเอ๊ะต้องได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่นะให้ได้ได้มากกว่าไอ้ฝากแบงก์
ค่ะ อืม
อืม
ฝากแบงก์อาจจะ ฝากประจำหนึ่งปีเนี่ยตอนนี้ดอกเบี้ยประมาณสักเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์กว่า
ครับ
อ่าถ้าถ้าถ้าปล่อยเช่าจะจะต้องได้มากกว่านั้นแต่ขณะเดียวกันต้องดูว่า
ได้มากกว่าค่ะ
ราคาบ้านก็ดีหรือราคาการปล่อยเช่าก็ดีอนาคตเนี่ย
อืม
มันจะมันจะมันจะคุ้มกับค่าที่เอาเงินไปจมไหม
ค่ะ
ครับ
คนก็จะต้องคิดคิดหนักเหมือนกัน
คิดเผื่อมากขึ้น
ฮะทีนี้มีมีอยู่นิดนึงฮะเอ่อในในจำนวนที่อยู่อาศัยหลากหลายประเภทเนี่ย ปีนี้คิดว่ายังไงคอนโดก็ยังนำมาอยู่หรือเปล่า
คอนโดหลังหลังๆนี่คอนโดมาเยอะเช่นสร้างเสร็จจดทะเบียนปีที่แล้วเนี่ยคอนโดเนี่ยประมาณสี่สิบแปด
ค่ะ
สี่สิบเก้าถือว่าครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
ครึ่งเลยซึ่งสูงที่สุดในเท่าที่ผมเก็บข้อมูลมาทั้งหมดนี่นะ
ค่ะ
อืม
สูงที่สุดในแง่ของสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ สมัยที่มีวิกฤตก่อน สองห้าสี่ศูนย์เนี่ยคอนโดประมาณหนึ่งในสาม
ครับ
หนึ่งในสาม หนึ่งในสามตลอด
ก่อนสี่ศูนย์ห้าห้า
นะแต่ตอนนั้นเนี่ยหนึ่งในสามจากประมาณแสนเจ็ดแสนแปด
ครับ
ฉะนั้นหนึ่งในสามจากแสนเจ็ดแสนแปดก็คือประมาณห้าหมื่นห้าหกหมื่น
ค่ะ
แต่ตอนนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดจากประมาณ เก้าหมื่น ก็คือประมาณ สี่หมื่นห้า
อืมที่สร้างกัน
ฮะ
หมื่น ที่สร้างเสร็จแล้วก็ไปขอเลขทะเบียนบ้าน
ค่ะ
เนี่ยก็แสดงให้และตัวเลขนี้เติบโตมาตลอดนะหลังจากที่หนึ่งในสามเมื่อช่วงวิกฤตแล้วก็จะหดไปถึงประมาณสัก
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระโดดขึ้นมาเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อประมาณสักปี ห้าสิบ
อืม
แล้วขึ้นมาประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณสักหนึ่งในสามในปีห้าหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แล้วว่าปีห้าสองเนี่ยเป็นเป็นครึ่งหนึ่งเลย
อืม
เฉพาะกองที่เข้ามาใหม่
ค่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ากทมเนี่ยต้องบอกกรุงเทพจังหวัดเดียวนะครับ
ครับ
ถ้าจะดูตลาดคอนโดไม่ต้องไปดูที่อื่นดูกรุงเทพจังหวัดเดียวเลย
ค่ะ อะฮะ
ดูกรุงเทพชั้นในประมาณสิบห้าเขตเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปดูพัทยาอะไรเงี้ยนะจอมเทียน
อืม
ที่มันแพงพอที่มันแพงเนี่ยคนไม่สามารถซื้อ
อืม
ไม่สามารถ
สร้างเป็นบ้านเดี่ยวได้ค่ะ
สร้างเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแนวราบได้อย่างได้อย่างเก่งที่สุดก็คือทาวน์เฮาส์ในเมืองที่
ค่ะ หรู ๆราคาแพงนิดหนึ่งค่ะ
หรูๆนะครับ นะใช่ก็ต้องสร้างเป็นคอนโดนะครับยิ่งใจกลางเมืองเท่าไหร่ก็จะยิ่งยิ่งต้องเป็นคอนโดคอนโดที่ราคาแพงขึ้น
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนไปเรื่อยๆอนาคตเนี่ยคอนโดก็ยังมีมากอยู่ดี ผมยังคิดว่าเทรนด์อย่างนี้นะจะเป็นไปอีกประมาณสัก
อืม
สี่ห้า ปี
อืม
อืม
จนกระทั่งถึงวันหนึ่งนะครับถึงวันหนึ่งในอีกสักเกินห้าปีข้างหน้าไปสักสิบปีข้างหน้าถึงวันหนึ่งที่กทมปริมณฑลมีระบบการจราจรขนส่งมวลชนกระจายครอบคลุมไปถึงปริมณฑลทั้งหมดนี่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ไม่เห็นไม่เห็นแปลกอยู่ปริมณฑลก็ได้ข้าง
ไม่จำเป็น อ่า
อา
นอกก็ได้ ถึงวันนั้นเทรนด์อาจจะกลับกลับทิศกลับไปเหมือนเดิมในอดีต
ก็ต้องไปรอดูแล้วให้รถไฟฟ้ามันครบลูปซะก่อน
ใช่ ช่วงนี้ยังอีกนานนะฮะยังอีกนานที่จะถึงจุดนั้น
เออ แล้วแล้วที่ว่าคอนโดที่โตเยอะเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยระดับราคาไหนฮะที่โตมาก
ก็ราคากลาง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 หมายความว่าสองล้านไปถึงสี่ล้านอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ราคาที่มีการโอนคอนโดกันราคาเฉลี่ย
ค่ะ
ประมาณสามล้านห้าทั้งทั้งทั้งคอนโดเก่าคอนโดใหม่ปนๆกันนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแยกว่าเป็น เก่าส่วนหนึ่งใหม่ส่วนหนึ่งเนี่ยไอ้คอนโดเก่าก็จะโอนที่ประมาณราคาประมาณสองล้าน
อืม ค่ะ
นะแล้วก็คอนโดใหม่ก็ใกล้ๆสี่ล้านมากใกล้ๆสี่ล้านกว่าๆเพราะคอนโดใหม่เนี่ยเวลาสร้างใหม่เนี่ย มันวัสดุแพงขึ้นราคา
อืม
ต้น
ที่ดินแพงขึ้น
ต้นทุนเขาสูงขึ้นใช่ไหมคะ?
ต้นทุนนะแล้วก็เงินเฟ้ออะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นคอนโดใหม่ที่ขายราคาจะแพงกว่าเดิม
อืม ค่ะ
แต่คอนโดเก่าเนี่ยที่คนเขาซื้อขายกันเนี่ยก็จะเป็นคอนโดที่คอนโดมือสอง
อืม
อ๋อค่ะ
ที่ปล่อยออกมานะก็คนเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจไม่ดีน่าสังเกตว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเมื่อไหร่ สินค้าราคาถูกจะขายดี
อืม ค่ะ
อ่า
ทาวน์เฮาส์คอนโดมือสองทาวน์หรือว่าบ้าน
อะไรแล้วอย่างคอนโดคอนโด บี โอ ไอ นี่ไม่ไม่มาช่วยเอ่อลด
เอ่อ
ยังไม่เกิดเหรอคะ?
คอนโด บี โอ ไอ ต้องบอกว่าจริงๆคือคอนโดของเอกชน
อ่า
อืม
เอกชนเป็นคนทำ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้สิทธิประโยชน์จาก บี โอไออ่า
ครับ
ค่ะ
เป็นภาษีห้าปีแปดปีแล้วแต่โซน
ค่ะ
อืม
แต่มันมีตัวคอนโดเอื้ออาทรของการเคหะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ตัวนั้นเนี่ย
นั่นก็เยอะนะฮะ
งานนั้นเยอะครับแล้วปีนี้ปีที่แล้วก็เยอะ
อืม
ปีนี้ก็จะเยอะขึ้นอีก
อืม
คอนโดเอื้ออาทรปีที่แล้วก็อย่างน้อยประมาณหนึ่งในสี่ หนึ่งในสามปีนี้ก็จะมีอีกมากดังนั้นเนี่ยผมจึงพยากรณ์ว่า คอนโดระดับล่างเนี่ย
ค่ะ
ราคาจะไม่ขึ้น
ครับ
อืม
แต่มันจะพูดบอกไม่ขึ้นเนี่ยคือมันต้องมีข้อยกเว้นเหมือนกัน
อืม
เช่นเอ่อเอ่อเพราะว่าเพราะของมันเยอะไงพอ supply มันเยอะเนี่ยมันก็เป็นตลาดของผู้ซื้อไม่ใช่ตลาดของผู้ขาย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าผู้ซื้อก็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 สามารถที่จะกดได้
อืม
แต่ถ้าเป็นคอนโดระดับบนขึ้นมาเนี่ยนะตรงกลางๆเนี่ยมีโอกาสปรับขึ้นได้
ค่ะ
เพราะว่าผู้ประกอบการก็บอกว่าไอ้ภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ละ
เขาต้องจ่ายแล้ว
เขาต้องมาขอโปะตรงนี้แทน
ค่ะ อืม
อืม
ส่วนคอนโดสูงไปกว่านั้นนะนะห้าหกห้าล้านขึ้นไปถึงหลายสิบเป็นสิบสิบล้านเนี่ยตรงนี้ผมก็เชื่อว่าราคาไม่ขึ้น
ขึ้นไป
ครับ
เพราะว่าไม่มีคนซื้อ
ไม่มีคนซื้อ
โอเค
ตลาด
นะครับ
ฮะ
แบบนี้นะคะ
ครับ
จริงน่าเสียดายอยากจะคุยต่อแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าเวลาจำกัดนะฮะ
ครับ
ค่ะ กำลังน่าสนใจ
ก็ ครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวไว้เชิญคุณสมมามาสนทนากันอีก
ค่ะ
ยินดีครับผม
นะฮะ
นะคะต้อง
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกันด้วย ในเรื่องของคอนโดที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกับตรวจดวงดูฮวงจุ้ยช่วงหน้าค่ะ
A-Space สุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้ชีวิตในคอนโดบรรยากาศ ห้า ดาว แต่ราคาแค่ล้านเดียว พร้อมไลฟ์สไตล์ที่คาดไม่ถึง ดีไซน์และฟังก์ชันสำหรับคนรุ่นใหม่ สวนสไตล์ urban park พร้อมลู่วิ่ง ล็อบบี้ทันสมัย สระว่ายน้ำกั้นกลางสร้าง space ระหว่างตึกกว้าง แปด เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร บำบัดน้ำด้วยระบบ Salt Treatment A-Space คอนโดบรรยากาศ ห้า ดาวพร้อมอยู่ บนสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด เดินทางสะดวกด้วย บี ที เอส อ่อนนุชแค่ หนึ่ง ล้านบาท